โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับ ตอนนี้คุณอยู่ผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้เราจะพาเพื่อนมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางการแก้ทางตัวของ Paine กันนะครับ เนื่องจากมันเป็นตัวที่หลายๆคนไม่ค่อยชอบแล้วก็แบนมันค่อนข้างบ่อยนะวันนี้ดอยจะมาแนะนำวิธีการต่างๆนะครับในการสู้กับตัวของ Paine นะว่าควรเลือกตัวไหนมาสู้นะครับจังหวะไหนควรฆ่ามันอะไรคือจุดเด่นของมันอะไรคือจุดอ่อนของมันวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันนะครับเกี่ยวกับตัวของ Paine เนาะก่อนอื่นที่เราจะไปทำความรู้จักกับการแก้ทางมันเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับจุดเด่นของมันกันก่อนนะครับครับเรื่องแรกครับตัวของ Paine เนี่ยมันเป็นตัวที่ใช้ energy นะครับหรือค่าพลังงานในการใช้งาน skill เนาะเพราะงั้นถ้าพลังงานมันหมดมันก็จะไม่สามารถใช้ skill ได้ต่อเนื่องนั่นเองนะฮะ เนี่ยประมาณนี้ครับ ค่าพลังงานเนาะมันจะฟื้นฟูช้ามากๆนะครับวิธีการฟื้นฟูค่าพลังงานของ Paine มันอยู่ที่ skill สองนะครับถ้ายืนภายในวงครบสองวินะครับมันจะรี energy ได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับอันนี้คือ mechanic ของมันนะครับ อ่าประมาณนี้ mechanic ก็คือ stamina หมดก็ใช้ skill ต่อไม่ได้นะครับถึงแม้ cooldown จะพร้อมแต่ว่าไม่มี stamina ก็เท่านั้นนะฮะตัวมันก็จะไม่ต่างกับตัวไม่มี skill ไม่มีอะไรเลยนะครับ อันนี้คือหลักการในการใช้ skill ของ Paine นะครับ มาดูที่ skill กันบ้างครับ skill หนึ่งนะครับ ปล่อยวิญญาณนะครับ ไอ skill นี้เนี่ยถ้าผีไปวิ่งไปชนใครเนี่ยสร้าง damage นะครับ แล้วก็ slow นะฮะ แล้วก็ระหว่างที่ยืนไล่อยู่เนี่ย อันนี้อันนี้ระหว่างที่ยืนไล่อยู่เนี่ย ไอไอไอตัวเราเนี่ยโดน damage ได้นะครับ แต่ว่าการ ซี ซี แทบจะทุกรูปแบบ การ ซี ซี แทบรูปแบบคือรูปแบบไหนบ้าง อย่างเช่น stun slow ใบอะไรอย่างงี้กันได้หมดนะครับ แต่ว่ามีบางอย่างที่กันไม่ได้ อย่างเช่น จับของอลิสเตอร์ จับอารัมถามว่ากันไม่ได้แต่มันก็ยังหลบได้ ก็คือจะไม่สามารถกดกด warp ไปที่วิญญาณได้ แต่ยังโดน ซี ซี อยู่ พอสมมติอลิสเตอร์จับครบสองวิอย่างเงี้ย เราก็ยัง warp ไปได้อยู่ แต่เราไม่สามารถกด warp ทันทีได้ เนื่องจากโดน stun อยู่ด้วยถ้าจับพวกนั้นนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ อันนี้ดอยไปลองมาแล้วนะครับ ก็คือสมมติดอยกดท่าหนึ่งอยู่อย่างเงี้ย ถ้าอลิสเตอร์จับเราก็จะไม่สามารถกดซ้ำแบบ warp ไปที่เงาทันทีได้อีกรอบ เราต้องรอโดนจับเสร็จก่อน เพราะงั้นมันก็ยังใช้ตัวจับแก้ได้อยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้แก้ได้ทั้งหมด เพราะว่ามันยังสามารถหนีได้อยู่ เพราะว่าแบบมันกดท่าหนึ่งก็วิ่งไปเรื่อยๆได้นะครับ ตัวจับประเภทอลิสเตอร์อารัมอาจจะจับตัวนี้ได้แบบไม่ง่ายเท่าไหร่ เพราะมันแค่ทำให้กดท่าหนึ่งไม่ได้เท่านั้น มันยัง warp หนีได้อยู่นะประมาณนี้ เพราะงั้นวิธีการแก้ตัว Paine ไม่ใช่การเอาอลิสเตอร์หรือการเอาอารัมมาแก้นะครับไม่ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แต่มันก็พอแก้ได้ แต่ถามว่ามันเอามาแก้ตรงๆได้เหมือนพวกเอามาแก้ assassin ตัวอื่นไหมมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ส่วน skill สองนะครับ skill สองของมันนะครับก็คือกดแล้วปุ๊บใบทั้งวงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีวงอยู่นะ ถ้าเรายังอยู่ในวงก็ได้ energy คืน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็การใช้ skill ทุกครั้งของ Paine เนี่ยมันก็จะโดดไปตีข้างหลังนะครับ อ่า ประมาณนี้ อันนี้คือหลักการคร่าวๆของ skill ulti ครับ ulti เนี่ย ก่อน warp เนี่ยเราจะสร้างเป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ไว้ก่อนนะที่ตรงนั้นนะครับ เห็นปะเป็นเครื่องหมายไว้นะครับ แล้วก็จะ warp ไปตรงนั้นนะครับ ถ้าเกิดใครยืนทับไอตำแหน่งของ ulti เราเนี่ยมันจะโดน damage แรงกว่าปกติเยอะนะครับ ulti มันเขียนว่าถ้าเกิดเราพุ่งผ่านนะครับ แล้วก็พุ่งชนเนี่ย ถ้าพุ่งผ่านได้ damage ครึ่งหนึ่งใช่ไหมถ้าเราพุ่งไปเหยียบพอดีเงี้ย มันก็จะได้ damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างงี้ เห็นป่ะมันโดน damage ทั้ง หกร้อยสี่สิบ แล้วก็ สามร้อยยี่สิบ คือมันแรงมากนะครับ เพราะงั้นไอ ulti เหยียบของเพนเนี่ย ถ้าใครไปโดนตรงๆเนี่ยคือมันแรงมากๆนะครับ late game นี่คือเหยียบดีทีหนึ่งมีครึ่งหลอดนะครับ คือแรงแรงมากๆ แต่ว่าเวลามันจะว้าทั้งทีเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับ ไอสัญลักษณ์ตรงพื้นเนี่ยมันทำให้ เราต้องตื่นตัวเวลาจะหลบ skill นี้เนาะ เพราะมันมันไม่ได้เร็วมากนะครับ มันแบบมันมีเวลาอยู่นะ แล้วก็ไอระหว่างที่มันกำลังไอลำลำเนี่ย ไอกำลังแบบเต้นๆของมันเนี่ย stun ได้นะครับ ใครมี skill หยุดนะครับ หยุดมันตอนนี้ได้นะ มันก็จะไม่ยอมโดดไปนะ เวลาใครแบบ เวลามันจะใช้หนีอะไรสามารถใช้ stun เพื่อหยุดได้ คล้ายๆ ulti มาหลอกอะไรหยุดได้นะครับ เดาว่าถ้าพุ่งไปแล้วน่าจะหยุดไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่พุ่งสามารถหยุดได้ ไอ้จังหวะเนี้ยกำลังถอยเนี่ย ประมาณนี้ โอเคครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับ skill ต่างๆของตัวของเพนกันนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าเราแก้ทางมันยังไงได้บ้างนะครับ มาเข้าสู่ช่วงเนื้อหาของการแก้ทางของตัวของเพนกันดีกว่านะครับ ข้อแรกเลยครับตัวของเพนเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ stamina เนาะหรือ energy นะค่อนข้างเยอะนะ ตัวมันแก้ทางได้วิธีการรอมันตอนในช่วงที่ energy หมดนะครับ ตัวมันจะไม่มีอะไรมาเถียงนะครับ อ่ะประมาณนี้คือมันจะมีบางจังหวะที่มันไล่ฆ่ามาเยอะหรือใช้ skill ไปแล้วค่อนข้างเยอะเนี่ย ปกติ assassin ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะแบบกลัวว่าเอ้ย cooldown ulti มันมาได้ยัง skill มันหมดหรือยังใช่ไหมแต่ตัวของเพนเนี่ยเป็นตัวที่พิเศษหน่อยคือ cooldown มันค่อนข้างน้อยนะครับคือ cooldown น้อยมากไม่ว่าจะท่าหนึ่งท่าสอง cooldown น้อยมากๆนะครับเพราะงั้นตัวของมันเนี่ยจะ cooldown พร้อมตลอดแหละแต่ปัญหาคือบางครั้ง energy มันไม่พอใช้ครับพอ energy ไม่พอใช้เนี่ยมันก็คล้ายๆกับซิลไม่มี ulti ด้วงไม่มี ulti เหมือนตัวไม่มี skill แหละนะครับแค่มันไม่มี energy ใช้มากพอเองถ้าจังหวะไหน energy มันเต็มหลอดเนี่ยแสดงว่าช่วงนั้นน่ะเข้าไปสู้มันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับมันอาจจะหนีง่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้า energy มันหมดแบบเหลือสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์เงี้ยก็สามารถไปวิ่งไล่ฆ่ามันได้ตัวมันก็ไม่ได้มีพิษสงอะไรเหมือน Assassin ทั่วไปเนี่ยเวลา skill หมดนะครับประมาณนี้ข้อต่อมาครับคือเรื่องของ skill หนึ่งครับไอ้ skill หนึ่งของเพนเนี่ยอย่างที่บอกเนาะคือมันกันแค่ ซี ซี นะครับเพราะงั้นเวลามันยืนล่าอยู่เนี่ยสามารถเอาตัว damage หลาย ๆ ตัวไปตีมันได้นะมันไม่กัน damage เลยนะเพราะงั้นโดน damage เน้นๆเนื้อๆนะครับเพราะงั้นเวลาจะสู้กับมันก็คือเห็นว่ามันกดใช้ท่าหนึ่งสามารถใช้ skill ที่มี damage นะครับไม่ต้องเอา skill เป็น ซี ซี นะอย่างเช่นเอาพวกแบบ stun อลิสอย่างเงี้ยไม่ต้อง stun ใส่มันนะเอาตัวแบบ carry เราไปยิงพอนะครับไม่ต้องเอา ซี ซี ใส่มันเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรนะเอา damage ใส่ไปก็พอมันก็เจ็บมันก็เข้า fight ไม่ได้แล้วนะครับประมาณนี้อันนี้คือเรื่องของ skill หนึ่งเนาะครับแล้วก็ข้อสำคัญคือเรื่องของ ulti นะครับ ulti เวลา ulti มันจะมีวงนะพยายามหลบให้ได้นะครับพยายามหลบวงให้ได้นะถ้าตัวของเพนเนี่ย ulti ไม่โดน damage มันจะ drop ลงไประดับหนึ่งนะครับมันต้องใช้เวลาฆ่าเพิ่มขึ้นเยอะอยู่เหมือนกันนะถ้ามัน ulti โดนเนี่ย combo ชุดเดียวอาจจะตายได้ไม่ยากนะครับนั่นแหละปัญหาของเพนเนี่ยคือต้อง ulti ให้โดนนะแล้ว ulti มันไม่ได้เร็วมากสามารถหลบง่ายนะยิ่งถ้าเกิดเราเล่น carry พลิ้วๆอย่างเช่นพวกไฮอาเตะเอเลนดอร์เงี้ยโอกาสที่จะ ulti โดนมันยากมากนะเพราะงั้นก็พยายามเลือกตัวที่พริ้วหน่อยหรือมี mobility นิดนึงเวลามาสู้กับเพนเนาะมันก็จะไม่ยากมากนะครับจุดอ่อนอย่างหนึ่งของเพนครับเพนเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าคล้ายซิลมากๆนะครับเป็นซิลเวอร์ชันที่เติมเกมไวนั่นเองนะฮะ ก็คือเป็น damage เวทนะครับแล้วก็คอมโบชุดเดียวนะครับคือเวลาให้ดูดีๆเนี่ยตัวของเพนเนี่ยมันเป็นตัวคอมโบชุดเดียวก็คือ หนึ่ง เข้าไปใช่ปะ passive ทีหนึ่ง สอง passive ทีหนึ่งหรือ ulti เข้าไป passive ทีหนึ่งแบบใช้คอมโบตีคอมโบตีคอมโบตีไปเรื่อยๆนะครับแต่พอคอมโบหมดนะครับ energy หมดมันก็จะ skill ไม่ต่อเนื่องเนาะประมาณนั้นเพราะงั้นตัวมันจุดอ่อนก็คือเรื่องของ damage ที่มันมีจำกัดนะครับยิ่งถ้าเรา ulti ไม่โดนเนี่ย damage มันอาจจะไม่ค่อยสุดมากอย่างมากใช้ skill หนึ่งบวก skill สองเนี่ยอาจจะได้ประมาณแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยอาจจะไม่พอค่าเพราะงั้นไอเทมที่มันเกลียดมากก็คือเรื่องของทรอยนะใครไม่อยากให้เพนมันไล่ฆ่าบ่อยๆก็ออกทรอยมาชิ้นเดียวเพนมันก็จะเล่นยากมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะมันคล้ายๆกับซิลนะคือเวลาคอมโบชุดเดียวไม่ตายมันจะเหนื่อยนะครับประมาณนั้นคือหลักๆคือแค่หลบ ulti มาให้ได้ก็ออกทรอยมาก็มันตัวมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับครับในตำแหน่งของ jungle เนี่ยดอยจะแนะนำเป็นตัวของพวกอ่าคิวเลนนะครับคิวเลนอ่าข้อแรกนะครับคิวเลนอ่ามันชอบตัวยืนนิ่งๆนะครับซึ่งเพนมี ในเรื่องของเวลามันใช้ท่าหนึ่งนะครับมันเวลามันจะหนีอะไรเงี้ยเพนมันชอบใช้ท่าหนึ่งหนีมันยืนนิ่งๆคิวเลนแค่เกาหลังมันตอนที่มันยืนนิ่งๆครับก็ไม่ยากในการทำ damage แล้วก็ในจังหวะที่เพนมันจะมาไล่ฆ่าคิวเลนมันยากมากนะเพราะคิวเลนเนี่ยมันแค่กด ulti อย่างเดียวมันก็รอดแล้วครับเพนมันมี skill มองเห็น wind walk skill ไล่มันก็ไม่ได้น่ากลัวมากขนาดที่แบบจะแบบไล่ฆ่าคิวเลนสบายๆเพราะฉะนั้นคิวเลนเป็นตัวหนึ่งนะที่เวลาเจอเพนเนี่ยสามารถเอามาแก้ทางได้นะครับมันเป็นตัวหนึ่งที่ได้เปรียบเลยแหละใน skill ต่างๆของมันนะเนาะนะครับประมาณนี้คิวเลนก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีนะครับตัวต่อมาครับเป็นตัวของด้วงครับตัวนี้ก็ง่ายๆเนาะหนึ่งครับแรงสองคือง่ายนะครับแล้วสามคือตัวมันออกเทพแค่ damage สองชิ้นมันก็แรงมากพอจะเหยียบตัวแบบแนวๆนี้แล้วมันท่องห้าไปออกแบบพวกทอยอะไรเงี้ยได้นะครับตัวมันก็เลยสู้กับตัวของเพนได้ดีเหมือนกันมันเพนมันแพ้ตัว damage ตรงๆนะครับแพ้ตัวแบบ damage มันไม่ค่อยแพ้ตัว ซี ซี หนักๆเพราะว่าตัวมันมีการ ซี ซี แต่ว่ามันแพ้ตัวมี damage แรงๆจ่ายชุดเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพนจะไม่ค่อยชอบนะประมาณนี้แล้วกันตัวต่อมาครับเป็นตัวของคีล่าฮะคือคีล่าเนี่ยมันจะได้เปรียบเพนในเรื่องของตัวของส่วน ulti เนาะ อะไรเงี้ยคือคีล่ามันมีพวกอมตะไงแต่เพนมันมีแค่ใบอะไรเงี้ยแล้วส่วนใหญ่ skill ของเพนเนี่ยมัน damage มันมาจาก auto attack ที่เป็นเวทซะเยอะนะครับแล้วก็ ulti ของคีล่าเนี่ยมันกัน auto attack ได้สามทีเนาะเพราะงั้นเวลาเพนสู้กับคีล่าเนี่ยจะเสียเปรียบมากแล้วไอ้คีล่าเนี่ยมีท่าแบบอมตะเนี่ย Triangle Maze เนี่ยมันก็แก้ทางเพนได้ดีเหมือนกันนะเพนต้องเข้ามาใกล้ๆมาล้วงลึกๆซึ่งคีล่ามันเล่นระยะไกลได้วิ่งในนู่นวิ่งไปในกำแพงได้อะไรเงี้ยคีล่าก็จะได้เปรียบมากกว่าเวลาสู้กับเพนตรงๆนะครับประมาณนี้แล้วกันครับอีกตัวที่ดอยแนะนำก็เป็นตัวของซิลนะครับเนื่องจากมันเป็นตัวสายเดียวกันเลยเนาะคือ damage เวทเหมือนกันมีใบเหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่ซิลพิเศษกว่าคือซิลมี ulti นะ ulti ของซิลเป็นอมตะเนาะซึ่งมันต่างกับของเพนมากคือเพนบังคับให้ต้องเข้าไปล้วงซิลไงโอกาสที่เพนมันจะแบบมันมาล้วงทีหลังมันก็จะยากนะเพราะงั้นซิลสามารถใช้แค่ ulti เนี่ยก็หลบเพนได้หมดเลยนะครับแล้วก็ตัวของเพนเนี่ยเวลามันไล่ฆ่ามันจะเสีย stamina เยอะนะมันใช้ท่าหนึ่งไปไล่ใช้ท่ามันจะวิ่งออกจากวงท่าสองง่ายนะเพราะงั้น stamina มันจะหมดง่ายเวลาวิ่งไล่ฆ่านะเพราะงั้นซิลก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แก้ทางตัวของเพนได้ดีเหมือนกันนะครับมันมีใบนะสามารถแก้ทางเพนในเวลาจะหนีได้เหมือนกันประมาณนี้ฮะครับก็จะประมาณนี้ในการสับตัวของ jungle นะที่เอามาสู้กับเพนนะก็จะในแนวนี้แหละก็คือตัวที่มี wind walk นะครับตัวที่มีใบนะครับตัวที่มี skill หลบ ดีๆนะ Paine จะไม่ค่อยชอบเนาะตัวที่ Paine ชอบนะครับตัวที่ Paine เอามาเคาน์เตอร์ได้ดีมีนาคอสอย่างเงี้ยนาคอสไม่ค่อยชอบ Paine นะ Paine วิ่งไล่เก่งมากนะครับแล้วก็ตัวนาคอสมันค่อนข้างบางนะ Paine มันได้เปรียบนะครับมูลาดอย่างเงี้ยดอยว่ามูลาด Paine ก็ได้เปรียบเหมือนกันเพราะว่ามูลาดมันบางนะครับแล้วก็ skill หลบมันก็มีไม่ได้เยอะมากถ้าเปรียบเทียบกับจังหวะของ Paine ที่มันเข้าไปใบ้แล้วก็ตีเนี่ยหัวแตกง่ายมากนะครับก็สองตัวนี้ตัวของ Paine จะค่อนข้างชอบเนาะหรือตัวอะไรก็ตามที่ช้าๆอะไรเงี้ย Paine จะชอบนะเนื่องจาก Paine มันแบบวิ่งหนีง่ายนะครับอะไรประมาณนี้อย่างเซฟิตอะไรเงี้ย Paine ก็แค่ skill หนี skill วิ่งหนีเอายังไงเงี้ยเซฟิตมันก็ไล่ฆ่ายากนะครับประมาณนั้นครับก็ในตำแหน่งอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยดอยจะแนะนำเป็นตัวที่ฆ่ายากๆนะครับเนื่องจากด้วยความที่ Paine ไม่ได้มี damage สูงมากๆนะตัวอะไรก็ตามที่มันฆ่ายากๆนะ Paine จะไม่ชอบนะอาทิเช่นอย่างลิกเตอร์นะ offlane เป็นลิกเตอร์อะไรเงี้ยมีเคาน์เตอร์มี skill หนีอะไรเงี้ย Paine ไม่ค่อยชอบไล่ฆ่ายากมากนะครับอ่าอย่างเลนกลางก็อย่างพวกมาจ้าอะไรเงี้ยไม่ค่อยชอบนะครับล้อเลี้ยวอะไรมาจ้าไม่ค่อยชอบ มันวิ่งไวมันโดดหนีอะไรเงี้ยพวก carry ก็อย่างที่บอกไปนะพวกแบบอ่าไฮอาเตะอ่าโมเลนงี้อ่าเอนดออะไรพวกนี้ตัวที่มันแบบไวๆหน่อยนะครับแบบฆ่ายากๆหน่อยเงี้ย Paine จะไม่ค่อยชอบนะเพราะตัวมันน่ะด้วยความที่มัน damage มีจำกัดเนาะ carry พวกนี้จะได้เปรียบมันมากนะสำหรับ Paine นะครับก็สำหรับโรมมิ่งเนี่ยดอยจะแนะนำเป็นตัวที่ช่วยเหลือเพื่อนเก่งๆนะครับอย่างเช่นพวกซิปนะครับเซเนียลอะไรอย่างงี้นะครับก็จะสามารถแก้ทางตัวของ Paine ได้ดีเหมือนกันนะด้วยความที่ Paine เป็นตัว combo ชิ้นเดียวเนาะถ้าเรามีแบบตัวที่สามารถช่วยเพื่อนได้นะครับไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตามนะทำให้เพื่อนรอดตายได้เนี่ยอย่างเซเนียลยังเห็นเพื่อนแบบเฮ้ยมีเพน ulti มากดเซเนียล warp ไปช่วยอะไรเงี้ย damage Paine มันก็จะ drop นะครับพอ damage Paine มันไม่พอเนี่ยมันก็จะโดนสวนได้ง่ายนะประมาณนี้ครับก็โดยที่พูดมาตลอดเนี่ย Paine เนี่ยไม่ใช่มันไม่ตัวไม่เก่งครับแต่ว่าตัวมันอะเก่งเวลาเป็นตัวซ้อนนะเพราะงั้นจังหวะที่ Paine เล่นได้ดีที่สุดคือจังหวะที่แบบเพื่อนเปิดให้หมดแล้วนะครับแล้วมันค่อยตามเข้าไปไล่ฆ่าอะไรอย่างงี้มันก็จะแบบมี skill ไล่ฆ่าเราน้อยนะครับแน่นอนมันเป็นตำแหน่ง assassin เนาะจังหวะสองมันก็ดีดีเสมอนะเพราะงั้นอ่าถ้าใครเล่น Paine จะเล่นแบบจังหวะเปิดก็จะไม่ค่อยดีก็โดนแก้ง่ายมากๆก็ตัวมันอย่างที่บอกเนาะมี combo ชุดเดียวนะครับ damage ไม่สุดมากนะเพราะงั้นเป็นตัวเก็บซากที่ดีมากคือแบบมาไล่เก็บฆ่าแบบคนอื่นทีหลังอะไรเงี้ยอ่า rank บนบนดอยที่ดอยเล่นแบบช่วงท้าย season เนี่ยไม่ค่อยโดนแบนเท่าไหร่นะหลุดบ่อยมากนะครับแต่ว่าเวลาเล่นไปก็เล่นยากนะคือมันมันเก่งก็จริงแต่ว่าพอเข้า team fight จริงมันยากนะด้วยด้วยความที่มันแบบตีเป็นวงก็จริงแต่ว่าจังหวะเข้า fight มันต้องรอเพื่อนเปิดนิดหน่อยนะครับมันไม่ใช่มันเปิดเองได้เหมือน assassin บางตัวนะฮะมันก็เลยแบบมีจังหวะแหย่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็เลยเป็นตัวนึงที่แอบเล่นยากใน rank สูงๆเนาะแต่ว่าดอยเชื่อว่าจังหวะที่เขาเล่นเล่นกันแบบไม่ค่อยสามัคคียืนแยกๆกันอะไรเงี้ย Paine เป็นตัวที่ไล่เก็บแบบทีละคนได้ดีมากๆนะครับเพราะว่า damage มันค่อนข้างสุดเนาะแล้วมันไล่ง่ายมากนะแต่ถ้ามันยืนรวมๆกันเนี่ยมันจะฆ่ายากเนาะมันคล้ายๆกับคีล่าหน่อยๆคล้ายๆกับตัวของซิลด้วยคือมันแบบมันสู้ team fight ใหญ่ไม่ค่อยดีนะแต่ว่าถ้ามันยืนแยกตัวมันเก่งมากนะสำหรับ Paine ครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับแนวทางในการแก้ทางตัวของ Paine เบื้องต้นเนาะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน